สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์เจ็ด อาร์ เอช ศูนย์สี่เก้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ด บี เอช ศูนย์สองศูนย์ นะครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถยนต์ได้ สองถึงสาม คันเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตัวบ้านเองค่อนข้างจะมีพื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็หลังนี้ปล่อยเช่าที่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ขายอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่ง เป็นบ้าน สอง นอน หนึ่ง น้ำ หนึ่ง โถง หนึ่ง ครัว หนึ่ง ที่จอดรถ พื้นที่ ห้าสิบสอง ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูส่วนต่างๆของทางตัวบ้านกันก่อนนะครับ เริ่มที่ห้องเก็บของกันก่อนเลยนะครับ นี่ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนต่อเติมออกมาจากข้างนอกนะครับเนี่ย ไว้เป็นห้องเก็บของ หรือเราอาจจะดัดแปลงห้องตรงนี้ไว้เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ นี่ข้างนอกนะครับเนี่ย เราไว้เป็นในส่วนของพื้นที่ทำงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องเก็บของก็ได้ แล้วแต่ผู้เช่าหรือผู้ซื้อสะดวกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถัดมาจากตรงนี้หรือเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนละกันนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่นี่ไปทางด้านหลังตัวบ้านนะ เราพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาทาสีใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลัง แล้วก็เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ แอร์ ตู้เย็น อะไรเงี้ยครับ ที่นงที่นอนอะไรเงี้ยเพิ่มให้ครบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นในส่วนของด้านข้าง นี่นะครับ ก็มีแอร์ให้สองเครื่องนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผม ทำสีใหม่ทั้งหลังเลยนะครับผม นี่สะอาดมากนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่ กิโลเนาะ location ก็อยู่ใกล้กับแยกรวมโชคสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผม ขออนุญาตถอดรองเท้าสักครู่สักครู่นะครับ นี่นะครับ เข้ามาก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ แล้วก็ไว้ใช้สำหรับรับแขก อาจจะเอาทีวีมาวาง เพิ่มทีวีเข้ามา ผู้เช่าก็เอาทีวีเข้ามาเองได้เลยนะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับผม นี่ ห้องนอนห้องนี้ก็มีเตียง แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผม นี่ ให้เห็นบรรยากาศเนาะภายในห้องนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องนอนห้องแรก ถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับสำหรับห้องนอนที่สองก็ไม่ได้มีเตียงให้นะครับ ก็จะติดแค่ผ้าม่านแล้วก็ติดแอร์ให้นะครับสำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศภายในห้องของห้องนอนห้องที่สองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งไว้เป็นใช้สำหรับไว้เก็บของก็ได้นะครับเนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้า ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ นะครับ หลังนี้ก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศภายใน ของห้องน้ำห้องนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเช่าเดินทางสะดวกไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ งบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราไปในส่วนของพื้นที่ครัวกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในโซนของโซนครัวนะครับผม นี่นะครับ พื้นที่ครัวเองก็จะมีตู้เย็นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เตาแม่เหล็กให้นะครับนี่แล้วก็เป็นซิงค์สำหรับล้างจานเนาะ แต่ว่าในอนาคตก็ผู้เช่าอาจจะจำเป็นต้องถ้าสมมติต้องการเตาแก๊สก็เพิ่มเตาแก๊สเข้ามาเองได้เลยนะครับ อาจจะดีเลย์ไปนิดนึงนะครับคิดชื่อไม่ออก แบบว่าพิธีกรอาจจะแบบเบอร์เบอร์นิดหน่อยนะครับนอนน้อยนะครับช่วงนี้นอนน้อย ทำงานหนักนะครับ การเป็นคนคนขยันเอ้ยเอ้ยลิ้นพันกันการเป็นคนขยันนี่มันก็เหนื่อยนิดนึงนะครับเนี่ย นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนต่างๆของบ้านหลังนี้เนาะก็ทวนกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็น ศูนย์เจ็ด อาร์ เอช ศูนย์สี่เก้า รหัสขายจะเป็น ศูนย์เจ็ด บี เอช ศูนย์สองศูนย์ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด สองนอน หนึ่งน้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว หนึ่งที่จอดรถ พื้นที่ ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นก็อยู่ที่รวมโชคสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่ กิโลนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ